ไว้เล่นขึ้นหน้าเลย หมูเล่นเล่นห่างขวาเลย หลังมันสามแล้ว
ถอยเลยเสียถอยเลย หน้าสองตัวยิงไว้ เดิน เดิน
ได้ลอยหลังเข้า ไปเลยลอย ไปเข้าเลยลอย ลอย เฮ้ลอยพอลอยเดินเดินเฮ้ยสองตัวสองตัว ลอยเลยถอยไป
ยิงลูกนี้โอ้ข้ามคานแล้ว
เดินมาตัวเลย ไปขวา สายบนตั้งกลางข้างมึงอ่ะ
ซ้ายมา ระวังนะระวังกัน เด็ก ด้านซ้ายอ่ะหมายสาม ขึ้นหน้ามาลอยได้ลูกนี้แล้วโดนทำฟาวล์อ่ะ มีคิกครับของด้านช้างหิน
มือ ไปไหนมาเนี่ย
ระวังเขาเขี่ยนะ
วิ่งมายิง พ้นเขา ย้อนกลับมาให้ผู้รักษาประตู
เลยบีบซ้ายขวาเลยซ้ายเดิน
ประตู ออกมา มด มด
ซ้ายซ้าย
ยกออกไปด้านซ้ายหมายสาม
บอลนะที่บอลอย่างเดียวนะบอลอย่างเดียวครับบอลอย่างเดียวบอลอย่างเดียว อย่างเดียวเลย
เตะมา
ไม่เตะ
เจ็ดแทงโอ้ ลุกไปครับผู้รักษาประตูเล่นเร็วมาดีเคโดนไม่ได้อีกแล้ว โอ้แล้วไปทำฟาวล์
การระวังบอลเจ็บไม่เจอแล้วเลย
แหมมาเดาได้ ช้างหินสิบห้าจ่ายออกมา
บอลที่บอลที่บอลอย่างเดียว
กันทีม ของผู้รักษาประตูครับ กว้างออกมาสิบเจ็ดดีเคเบิ้ลมาที่สอง จ่ายมาแล้วบอลบอล
กลับไปถึงบ้านได้
แล้ว
ทิ้งผมทิ้งตัวมาไปเลย
ถูกมา
ตื่นมาอีกทีก็หกโมงเย็น
ทีลอยปล่อยบอลไม่ผ่าน สิบสองดีเค
ไม่ได้รีบไปแล้วนะ
ยกออกมา สี่โตเข้าเร็วยังได้อยู่ไหมเจ็ด ชาติออกมาด้านขวาโอ้ฟาวล์ครับ
เดี๋ยวได้ไหม
ยิงติดกำแพง จ่ายลูกนี้แหมมันลึกเข้ามือเสาตู้ช้างหินเล่นออกมาด้านซ้ายครับ X X ยกออกมาขวาสิบห้า จ่ายย้อนกลับมาสิบสี่มดเปิดไป ผู้สาวตู้ออกมาคว้าไม่ได้เล่นเร็วมาสิบสี่ด้านขวา ดีเค ออกมาด้านซ้ายสิบสองเบิ้ลขึ้นหน้ามาสิบเจ็ดยังไงมีเพื่อนเติมมาหลอกกลับลูกนี้สิบเจ็ดจ่ายย้อนกลับมา แล้วลองยิงไกลยังไม่ตรงกรอบอะ ยกบอลมา โอ้เพื่อนไม่ขยับนะ เอาลื่นนิดนึง หมายเจ็ด ดี เค บังอยู่ แหมของบอลดีฮะแล้วได้ฟาวครับ ใช้มือผลักจากด้านหลังฮะ จ่ายมา ออกมาด้านซ้ายฮะสิบสอง สิบเจ็ด จะเหยียบให้เพื่อนไม่ดีตัดไปได้หมายสามช้างหินแทงขึ้นหน้ามาโอ้โห ไม่ดีอะ สี่ บอลออกข้างมาฮะ ทุ่มมา ห้าแต่ไม่ผ่านตัดมาได้ดีเคสิบเจ็ดพาบอลขึ้นมาเองแล้วจ่ายออกมา เจ็ดยังเก็บบอลได้ เจ็ดปล่อยบอลออกข้างฮะเอาเป็นลูกทุ่ม ทุ่มเข้ามาเจ็ด โดนจิ้มออกข้างมาฮะ บอลอยู่ตรงกลางออกมาที่หมายเลขแปด จ่ายสิบสี่ เอาตัวรอดมาได้ดึงหลบสิบสี่ แล้วยกบอลมาลูกนี้โหไม่ถึงครับบอลมันแรงครับ ตั้งเตะมา คู่ต่อไปฮะสุขสวัสดิ์ คอนมันระเบิดเจอกับทางด้าน ก้องเจริญกิจฮะ
เอาไปทุ่มลอยมานั่งทุ่ม
บอลเข้ามือเสาตู้ดีเค วางขึ้นหน้ามาสิบเจ็ดถึงบอลแล้วล็อก แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหตีเสมอได้นะ สองประตูต่อสองครับโอ้โหล็อกสวยลูกนี้ เล่นมาช้างหิน เหลือบอลให้ บี เค แล้วจ่ายมาหมายเลขเจ็ดมาอีกแล้วสับหนึ่งที่แทงขึ้นหน้าโอ้โหมันแรงเลยครับ สนามมันมืดนะระวังกันด้วย เป็นตัว ยกปล่อยมา ตัวออกมารับไว้ได้ฟางเร็วออกมาหมายเจ็ดเท้าอกลง มีเพื่อนเติมมา ไม่ให้ เอาบอลอยู่แหวกมาสิบสี่ จ่ายออกมาด้านซ้ายสิบสอง มาตรงกลางสิบสี่พลิกได้ลูกนี้ มาสิบสอง พี เค โอ้โหทำบอลลั่นนะ เล่นออกไปข้างขวาสางหินขึ้นมาปาดเข้ามาลูกนี้ไม่ผ่านบอลจะไม่ออก แหมออกมาลูกเตะมุมของด้านช้างหินครับ เปิดมาลูกนี้แล้วมงไม่ดีครับ มีการเป็นตัว ยกมาไม่ผ่านมดมงออกไม่ได้สิบห้า บอลยังไม่ออกจ่ายมา สาม สาม มาที่สิบห้ามาที่สามแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ ยังได้อยู่วะลอยคืนมาที่มด ออกมาทางด้านขวาสิบห้าผ่านมาได้ แล้วปาดเข้ามาไม่ผ่านนะดีเคดักไว้ได้สิบเจ็ดมาจ่ายลูกนี้
เก่งช่วยเลยเก่ง
บอลเข้ามือสามตู้วางเร็วออกมาหมายสามเอาบอลลง ล็อกแล้วยิงติดบล็อกฮะเป็นลูกทุ่ม ทุ่มคืนมาให้มด มาที่ X มาตรงกลาง ลอยล็อกเข้าซ้ายแล้วล็อกยิงลูกนี้โอ้เสาตูต้องพุ่งปัดนะ ขึ้นมาที่ลอยเบิ้ลคืนจ่ายมาที่ X ออกมาด้านขวาสิบห้า สิบห้าโยก มาที่หมายสามคือมาที่พี่เอ็กอะ ออกมาทางด้านซ้ายมดโดนบีบมดมาที่ผู้สาประตู สาวตู้ออกมาทางด้านขวาสาม กระชากบอลขึ้นหน้ามา จ่ายมา ลอยเบิ้ลขึ้นมาไม่ผ่านกลับไปได้ฮะดีเค โอ้กลับมาแล้วเจ็ดล็อกโอ้ไม่ฟาวเลยฮะ เอ็กดักไว้ได้ มาที่ยี่สิบสามแล้วลองยิงไกลลูกนี้ปัดไว้ได้ บอลยังอยู่ที่ดีเค โดนแย่งไปแล้ว เป็นลูกเตะมุมฮะ โอ้โหเปิดเข้ามาลูกนี้ ชาร์จไม่โดนนะ เปิดออกมาด้านขวาหมายสี่ มาลูกนี้โอ้โหโดนเข้าจากข้างหลังอะฟาว สกอร์ยังเสมออยู่ที่สองประตูต่อสองฮะ จ่ายมาหมายสิบ ดึงเข้าซ้ายยิงแล้วเรียบร้อยเลยอ่ะโอ้โห แม่ดึงแล้วไปยิงด้วยซ้ายฮะสวยฮะลูกนี้ออกนำนะสามต่อสองครับ ดี เค
เฮ้ยมันช้าไม่ได้อะเฮ้ย
บอลเป็นของท่านช้างหินนะเอก ออกไปตรงกลางหมายสาม กระดกบอล หลบมาแล้วลูกนี้แม่จ่ายไม่ตรงเพื่อนครับ เตะโด่งมาโด่งกลับไปได้
ลำลำเร็ว
เก็บได้สิบห้า ตกซ้ายจ่ายออกมาพี่ดอยยิงเรียบร้อยตีเสมอฮะ สามประตูต่อสามครับ
เฮ้ยจังหวะทำก็ทำเร็ว
ยิงมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบอะ เปิดมาหมงสกัดออกข้างไม่ได้ฮะ
บอกว่าอย่ายัดกลางมัน
ถูกเองเลยครับ โอ้โหผลักเข้ามาในเส้นนะ ทุ่มมา DK พลิกได้ลูกนี้แล้วได้ฟาวล์ฮะผมไปดึงจากข้างหลังนะ ปัดลูกนี้หักทางนะฮะ ตั้งเตะมาช้างหิน เวลาก็ เหลือไม่มากฮะ หมด สกอร์นี่ยังเสมออยู่สามสามฮะ แต่มดจ่ายลูกนี้ก็ไม่ตรงเพื่อนนะ เป็นลูกทุ่มของดีเค ช้างหินพลิกได้แล้วโดนเข้าจากข้างหลังฟาวล์ฮะ ฟรีคิกฮะ เปิดลูกนี้โอ้สไลด์บล็อกไว้ได้ครับ ยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบฮะ โอ้โห โอ้ฟาวครับแหมขอโทษนะ ฟรีคิกช้างหิน หมด หลองอีกเลยลูกนี้โอ้โห ไม่ลุ้นนะ ยกบอลมาโอ้ยยกเท้าสูงอ่ะ แหมขอโทษกันด้วยครับ ดีเควิ่งมายิงติด บอลออกข้างไปครับ ลูกทุ่มมาดีเค ทุ่มมา พลิกโดนตัดไปได้แหมแล้วเคลียร์ออกมาก่อนนะ บอลออก ออกข้างฮะลูกทุ่ม ทุ่มมาผู้สับตู้ แต่มีการเปลี่ยนตัวครับรอสัญญาณก่อนนะ หมด ทุ่มมาเบิ้ลคืนไม่ดีอะ เป็นทางด้านดีเคได้ทุ่มครับ มาสิบเจ็ด สิบเจ็ดโดนลุมสองแล้วโดนแย่งไปฮะอาช้างหิน เอ็กแหวกมาจ่ายออกไปด้านซ้าย ออกเข้ามาลอยมาที่เอ็ก มาที่พี่ลอยออกไปทางด้านขวาสิบห้า คือมาที่มด มาที่หมายเลขเจ็ดแล้วลองยิงด้วยซ้ายลูกนี้สกัดออกไปได้ซ้ำอีกที โอ้โหดูผู้สาวประตูนะ เอาน้ำลงไปดูเพื่อนได้เลยครับ
เขียน เขียนหน่อย ไว้อยู่เลยหลัง
แหมยังไหวฮะตู กับบอลเตะคืนให้ฮะ ขึ้นมาเจ็ด สิบเจ็ดแหวกมา ได้ด้วยฮะสิบเจ็ดปาดมาลูกนี้ไม่ผ่านแล้วยิงโอ้โห ทุ่มมา สาม เปิดติดระวังกันนะ บอล โอ้ยระวังนะ
สามเลยสามเลย มันจะหมดแล้ว เก่งมันจะหมด